ไข่ ไข่เป็นสิ่งที่หลายคนคุ้นเคย ทั้งจากการบริโภคเป็นอาหาร ตลอดจนฟักเป็นเจ้าสัตว์ตัวน้อย หรือแม้แต่คอยจัดทรงในกางเกง ซึ่งมันก็มีประเด็นที่ผมและเดิร์ฟคุยกันในไลฟ์ก่อนหน้า ใช่ครับพวกผมมีไลฟ์กันทุกวันศุกร์เผื่อพวกคุณจะไม่รู้ และเรื่องมันก็มีอยู่ว่าเดิร์ฟทำอาหารมานั่งกินในไลฟ์
Yeah, boy.
และหนึ่งในสิ่งนั้นก็คือ ไข่ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
มึงผมต้มไข่ไว้ เนื้อไข่ผมน่าจะแดกได้
มาเดิมต้มไข่
โอเคไปที่รู้กันว่าถ้าผมซื้อไข่ไก่เบอร์0มาแม่งจะสุกช้า แล้วถ้าสมมุติว่าผมตอกเร็วเท่ากับไข่ไก่เบอร์1แม่งจะเหลว
โอเค นี่มันเดิมกำลังเรียนรู้ เชฟเดิฟ
A few moments later.
เป็นไง ใช้ได้ไหมรสชาติ
มันก็เป็นไข่อะคุณเกิดมาคุณไม่เคยกินไข่อะ
<laughs> เผื่อมันจะแบบมันจะมีความกลมกล่อมอะไรอย่างนี้ไง
กินไข่วันละ4 ฟอง
<laughs> เขาให้กินห้ามเกินวันละสองไงยิ่งไหว
เขานี่ไข่คุณอย่าไปเชื่อ มันเป็นแค่มายาคติที่ สาธารณสุขหลอกคุณเพื่อไม่ให้คุณบริโภคไข่เกินจำนวนที่จะเอาไปกระจายให้กับมนุษยชาติ
<laughs>
ไข่เบอร์0มันคือไข่ที่ใหญ่ที่สุดอะ
ฟังดูโคตรแย่
เนี่ยลองดูลอง search เบอร์ไข่ไม่เอาแบบดีๆก็เป็นไข่ไก่เบอร์ไหนใหญ่สุดดีวะ
เดี๋ยวแม่งให้เบอร์อื่นมา
หรือไม่ extra large นี่กรอย
<laughs> แม่งเฮ้ยชาวมองโกลอยเงียบ
นี่ไงไข่ไก่
อ๋อ นี่ไงเขามีไซส์เปลี่ยนตามสีด้วย
ไม่รู้อะ
ไอ้ซ้ายสุดเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ตอนเด็กๆผมเคยเจอไข่ชมพูด้วยที่แบบพวกเยาวราชเลยก็
ไข่เยี่ยวมา
อ๋อเหรอ
เออ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
มันคือไข่ถ้าภาษาอังกฤษมันเรียก century egg กันด้วยใช่ป่าวะ
เชี่ย
ใช่ไหมไข่เยี่ยวม้าภาษาอังกฤษเรียก century egg ป่ะ
ไหนไหน Century Egg
มันเอาไปหมักแบบจนแบบแม่งเป็นแบบซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไม่ใช่ฮะแล้วไอ้ century egg มันคืออะไรวะ เออใช่ถูกแล้วไข่
ไข่เยี่ยวหมา
เยี่ยวม้า century egg ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
นั่นมันเมนูที่ชื่อเท่มากแต่แดกทีผมแทบอ้วกอ่ะเพื่อนผมโคตรชอบอ่ะผมจะเคยกินอยู่โอ้โหแบบ
ผม
แม่งรสชาติมันแรง
เคยกินครั้งหนึ่งผมเคยกินครั้งเดียวคือพอเลยอะ
รสชาติมันแรงอ่ะมันแบบ
ใช่
รสชาติมันแรงมากมันรสชาติไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันจะบอกว่ายังไงดีรสชาติมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนอะผมกินแล้วแม่งติดอยู่ในปากเลยอะรสชาติอะ กินแล้วไข่ไม่แข็งนะพูดอย่างเงี้ย
เออผมชอบกินยำไข่ต้มนะ
ยำไข่ต้มไม่รู้ไม่เคยกินแต่เคยเห็นอยู่น่าจะเป็นใน ยำที่แม่งใส่ไข่ยางมะตูมอะ
กิน ใช่ใช่ใช่กินเข้าไปแล้วก็เออโซเดียม
ทำไมมันถึงชื่อไข่เยี่ยวม้านะเพราะอาจจะเป็นเพราะกลิ่น
เออ
urinate เลยมั้งกลิ่นมันแรงมากกลิ่นไข่เยี่ยวม้ามันแรงแบบ โอ้ยอาวุธชีวภาพอะ ไข่อูมาอูซุเมะ
โน ไข่เยี่ยวมะ
ใครกินไข่เยี่ยวม้าได้ลองรีวิวดูมันอร่อยยังไงวะ
ไหนไหนไหน
ไอ้แค่ไข่เบอร์ศูนย์ไข่ขาวไม่สุกไอ้แค่รสชาติมันแบบเหมือนคุณเอา
<laughs> เรียบร้อยโนไข่เวย์โปรตีน
รสชาติมันเหมือนไข่ที่คุณเอาไว้แบบเอาไว้กรอกปากคนที่มันเอาไว้แบบเอ้ยเชี่ยมันกลืนพริกเข้าไปแล้วมึงเอาไข่ขาวกรอกปากเขาเร็วมันจะได้อ้วก
<laughs> เฮีย ทำไมเขาไม่ดูดปากก็ดูดพิษออกมา เหมือนเวลาโดนงูกัดแล้วเขาดูจากแผล
มันได้เหรอวะเฮ้ยทำไมคนดูดไม่ตายวะ
<laughs>
คุณต้องดูดแรงคุณต้องดูดแรงขนาดไหนวะคุณถึงจะเลือกดูดพิษออกมาครับถ้าคุณดูดพิษออกมาจากแผลที่แม่งโดนงูฉีดนี่คือแบบ ไอ้เชี่ยสูบจนแบบปากนี้ทั้งกับเขาจะพูดได้ยังไงอะปากแบบเลือดเต็มปากอะยังพิษงูเพิ่งไหลเข้าไปถึงหัวใจ เนี่ยรวมเรื่องของไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้าทำยังไงขอบคุณทรูไอดี
สภาพแม่งน่ากลัวมากไม่เหมือนไข่เลยอะ
มันก็เป็นไข่จริงๆอ่ะคุณคิดสภาพแล้วกันนะคุณสามารถเอาไข่ไปทำอะไรสักอย่างจนแม่งเกิดปฏิกิริยาเรืองแสงอะแบบ
<laughs> แม่ง reflect อะแม่ง reflect เป็นไอ HDR ball ที่เวลาเขาจะถ่ายทำเอฟเฟกต์เขาจะเอาไอบอลโครเมียมมายืนถ่ายกันก่อน
เนี่ยคุณดูสีมันเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมสีมันเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำ ประวัติหลายร้อยปีของไข่เยี่ยวม้า
ผมตอนเด็กๆตอนผมนึกว่ามันทาสี
ผมก็ไม่รู้มันเป็นสีนี้ ไข่เยี่ยวม้าต้องต้มไหมไข่เยี่ยวม้าไม่น่าจะต้องต้มมาดูทรงเราทำโดยประเทศจีนราชวงศ์หมิงพบว่าไข่ที่ถูกแช่อยู่ในบ่อปูนนานหลายเดือนนั้นมีสีและเนื้อสัมผัสรสชาติที่แปลกไปเออมันเน่าไอ้สัส
ลองทา โอ้สมละ โอ้ขอบคุณราชวงศ์หมิง
ไม่ใช่นี่หว่ามันไม่ได้เน่าธรรมดาเนี่ยคุณดูดิหน้าตาแบบน่ากลัวมากแบบ ผมเคยจับอยู่กับผมคิดว่าไอ้เชี่ยมันแพงมากเวลาคุณกินแบบพวกต้มเลือดหมูอะแล้วร้านไหนที่แม่งแบบเอาง่ายๆเด็กขอวังทุกคนนะถ้าคุณเคยกินไอ้ร้านต้มเลือดหมูไม่รู้ว่าตอนช่วงนี้ พี่ๆเขายังขายอยู่หรือเปล่าไอ้ต้มเลือดหมูอะมันจะมีใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ตามที่คุณจะไข่ whatever ก็ได้แล้วแบบถ้าใครใส่ไข่เยี่ยวม้ามันก็จะบวกเยอะนะแล้วผมก็งงว่าทำไมมันแพงสุดเลยวะแล้วผมก็เลยลองกินดูบ้างแล้วผมก็แบบ อีสัตว์เอ้ยนี่ไม่ใช่ของที่ผมต้องกินจริงๆนี่ไม่ใช่ของที่ผมแบบไม่สามารถจะแดกได้จริงๆอะแม่งแบบแม่งยากอะ
เดิมเจอไข่อาร์คเนเมซิสไข่เดียวที่เดิมกินไม่ได้
พูดเหมือนผมเป็นตัวกินไข่เลยแบบ
<laughs>
ตัวยุคไดโนเสาร์แบบตัวเชี่ยอะไรขโมยไข่ แบบสไปน
แทบทุกตัว
แบบดีโดขโมยไข่สไปโนไปอีกแล้ว ไม่นะถ้านายขโมยไข่ไปนั้นไปมันจะสูญพันธุ์นะเฮ้เฮ้ไข่อร่อย
<laughs> อร่อยนั่งแงะไข่
ไข่เบอร์ศูนย์มันต้องต้มนานขึ้นจริงวะไม่ชินเลย มันหนาเกินไปไข่ที่แบบไข่แม่งหนาเกินจนแม่งแบบไม่ยอมสุก
แล้วเดิมแช่ตู้เย็นไว้ด้วยนี่ใช่
ตอนนี้แบบพยาธิในตัวผมแม่งแบบ Feed me master
<laughs> เป็นเลือดขาวของคุณแม่งตั้งฟาแรงรอแล้ว
จริงๆผมกินเข้าไป มันเลือดขาวสู้พยาธิไม่ได้โว้ย
<laughs>
ในตัวผมป่านนี้จริงๆผมอาจจะเป็นพยาธิพูดได้ก็เลย
พยาธิแม่งซึมซับความฉลาด
เป็นเซลล์ทุกอย่างพยาธิกินสมองเรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี่คือแบบถ้ากินยาฆ่าพยาธินี่ผมตายเลย
เดี๋ยวถูกควบคุมโดยพยาธิต้องเป็น symbiote
ในหัวแบบ Inside Out มีแต่พยาธิคุยกัน น่ากลัวมากเลย
No
parasitic behavior ไม่ต้องไม่เป็นอิงอาศัยมาก่อน พยาธิช่วยย่อยเลยกินได้เยอะแต่ข้อเสียก็คือหิวเร็ว
กลายเป็น parasite เดี๋ยวใช้พลังได้
ก็มีชายฮูรุต สมัครเป็น member ยินดีครับไปสไลด์ในทรายแล้วก็หาใครวิ่งช้า
แล้วก็ต้องมีเพลงเย้เย้
สมาชิกคนไหนในห้องเราที่วิ่งช้าคนนั้นถือว่าไม่ใช่สมาชิกช่อง Hererm ที่แท้จริง สมาชิกช่อง Hererm ทุกคนต้องวิ่งเร็ว ถ้ามึงคุยเรื่องไข่อยู่
Balls
ทำอะไรกันนะจับไข่อยู่ แต่ไข่แดงอร่อยอยู่ ยอดรสชาติของคอเลสเตอรอลที่มันขึ้นตาไปหน่อยนึง
เยี่ยม เขาห้ามกินเกินสองแม่งกินสี่
ผมมีเพื่อนอยู่บ้านกระทรวงสาธารณสุข ผมถามเขาว่าไข่กินได้กี่ฟองเขาบอกแม่ผมบอกว่ากินได้นะกินได้ทุกวันวันละ2
อ่ะฮะ
ฟอง
<laughs> แม่งเวลาผมไปกินข้าวกับเดิมอะเดิมแม่งลงไข่ที่แบบ <laughs> question mark ผมขึ้นหัว
จริงชาติที่แล้วเป็นตัวเฮีย <laughs> กินแต่ไข่
No
<laughs>
ถ้าคุณรู้สึกว่าความเป็นด่างในไข่เยี่ยวม้ามันอาจจะฝาดเกินไป อยากได้อะไรที่มันเปรี้ยวเท้ากว่านี้หน่อย โดยหวังว่ามันจะช่วยลบความฝาดของไข่ออกไปได้บ้าง ก็ขอแนะนำให้รู้จัก Tarisland โลกที่คุณสามารถจะเปรี้ยวแค่ไหนก็ได้ Tarisland เป็นเกม MMORPG ภายในโลกแฟนตาซีที่สามารถไปได้ โดยไม่ต้องพึ่งบริการขนส่งสู่โลกอิเซไกเพื่อจะไปถึง โดยในที่ใหม่แห่งนี้คุณจะเปรี้ยวกับใครตอนไหนก็ได้ราวกับบีบมะนาวเข้าปากเล่น กับโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งอัศจรรย์ใจ และภัยอันตรายที่พร้อมจะแยกจิตออกจากกายหยาบไปจากคุณ จากเพื่อนของคุณ และจากแม่ณที่แห่งนี้คุณจะเป็นเผ่าพันธุ์อะไรก็ได้ที่คุณเป็นไม่ได้ในชีวิตจริง ตั้งแต่มนุษย์ที่ทุกวันนี้คุณก็เป็นอยู่ หรืออาจจะไม่ในบางเวลา เอลฟ์ทรงสง่า สาวสวย หนุ่มหล่อ และ furry โดยไม่ต้องสนว่าข้อจำกัดในชีวิตจริงของเราจะเป็นเช่นไร ในที่นี้คุณจะสามารถผจญโลกลุยน้ำลุยไฟ ตกน้ำก็ไหล ตกไฟก็ไหม้ได้อย่างเต็มที่ จนกว่าพลังกายและใจของคุณจะแตกสลาย พร้อมใส่เดี่ยวกับทุกสิ่งเหมือนชาตินี้ไม่เคยกินเปรี้ยวมาก่อน ตั้งแต่พี่ furry หน้าขนหุ่นล่ำยันมังกรที่น่าเอาไข่มันมาลองทำไข่เยี่ยวม้า ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงซีซั่นใหม่ของ Tarisland Dragon Rage Bounty ที่จะให้คุณได้ผจญภัยในทุ่งน้ำแข็งสุดหนาวเหน็บ ชนิดที่ว่าหากผมเป็นกบ ผมคงลงไปจำศีลแทน ระหว่างที่รอหน้าหนาวเมืองไทยเมื่อไหร่จะมา แต่ถ้ายังไม่มา ก็มาลง dungeon ใหม่รอกันไปก่อน ซึ่งยังมาพร้อมกิจกรรมกับของรางวัลมากมายสำหรับเหล่านักรบหน้าใหม่และเก่า และยังมาพร้อมกับระบบแข่งขัน PVE ซึ่งถ้าอยากเปรี้ยวกว่านั้นก็เชิญไป PVP ที่จะทำให้ตัวของคุณเย็นขึ้น กับเกมที่คุณสามารถเล่นร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆ และทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าเพื่อน ส่วนถ้าคุณกลัวว่าเกมจะ grinding จนไม่เห็นตะวัน ตอนนี้คุณสามารถเก็บเวลให้ถึง 40 ได้ไวขึ้น กับเกมที่มีระบบซื้อขายอิสระพอๆกับร้านขายของออนไลน์ และกิจกรรมในซีซั่นนี้มีสิทธิ์รับเป็นล้าน สามารถชวนเพื่อนมาเล่นกิจกรรมจนครบเพื่อร่วมรับสิทธิ์กันได้ หรือถ้าไม่ได้มีแต่เพื่อนและพวกดันเยอะ พามาทั้งกิลด์ก็ยิ่งมีโอกาสรับสิทธิ์เพิ่มเข้าไปอีก หากสนใจเดินทางมาหาของเปรี้ยวทาน ก็ลองมาผจญภัยในโลกสุดระทึก ที่สามารถไปกดวาร์ปได้ที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปได้เลย ตอนนี้ไข่ของเราไปถึงไหนแล้วนะอ้อใช่
วิธีการไข่เยี่ยวม้าก็คือเอาไข่มาล้างทำความสะอาดแล้วซับ
โอ้ อย่างนี้ถ้าเกิดเราดองไข่ไว้ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นมันยังจะกินได้อยู่ไหมมันจะกลายเป็นไข่สีอะไร
มันจะกลายเป็นไข่
<laughs> กลายเป็นฟอสซิลไอ้เหี้ย
10 century มันเรียกว่าอะไรวะ
10 century 10 century ก็ไอเท่าไหร่นะ century มัน 100 ปีป่ะ
100 ปี 1,000 ปีมันเรียกว่าอะไร decade 10 ปี century 100 ปีแล้วมันมีมากกว่านั้น millennium
Millennium
เออหนึ่ง millennium millennium เมฆ ทำไมไข่เยี่ยวม้าเป็นสีชมพูแล้วเขาคิดทำไมมันเป็นสีเขียวอ่ะ <laughs> เหี้ย
ไข่เขียวมายังไง มึงเอาไปฝังไว้ไหน มึงเอาไปฝังไว้ไร่ชาเลยสัส
นี่ไงเขาบอกว่าเอาไปหมักในขี้เถ้าและแกลบ ต้มที่มีส่วนผสมของปูนขาวปูนขาวมันคืออะไรวะ
อ๋อ ก็ปูนขาวไง <laughs> ปูนขาวก็คือปูนขาว
ไฮดรอลิกไลม์
literally ปูน
ยุคนั้นมีปูนขาวเหรอยุคฮ่องเต้นะ
อันหนึ่ง หมิงมีแล้วหมิงมีแล้ว ปูนขาวมีนานแล้วหมิง
ปูนขาวแคลเซียม ไฮดรอกไซด์ มีลักษณะเป็นผงหรือก้อนสีขาว เป็นวัสดุที่ได้จากการเผาหินปูน เริ่มเคยลองไข่เยี่ยวม้าสีทองไหมหรูหราดีนะ
โอ้
ไม่เคยเลย
<laughs>
ผมกินไข่เยี่ยวม้าธรรมดาผมยังกินไม่ได้ผมจะเอาปัญญาที่ไหนไปแดกไข่เยี่ยวม้าสีทอง
no เออคุณรู้ปะปูนขาวอะมีมาตั้งแต่สมัยที่คุณสู้กับฮิปโปเลยนะเว้ย
แสดงว่ามันทำจากแล้วมันทำจากอะไรวะดินนะ
ไม่รู้
มันทำยังไงมันทำปูนขาวขึ้นมายังไงวะผมนึกไม่ออกเลยว่าอะไรที่มันจะเป็นอะไรที่มันจะแบบคือปูนขาวคิดว่าเป็นของเหลวมันจะแบบผมไม่คิดไม่ออกเลยมันจะมีของเหลวอะไรที่มันสามารถขึ้นรูปเป็นปูนขาวได้ คูม กาวิสคอน
no
กาวิสคอนของคนตามแม่น้ำไหน
<laughs> ทำไมถึงเป็นปูนขาวอะทำไมไม่ทำเป็นปูนสีอื่น
ไม่มันไม่รู้ขึ้นมาถึงไม่รู้มันทำจากอะไรปูนขาวทำจากอะไรวะ ไม่เปลือกหอยเหรอจริงเหรอเท่จังใช้ซิลิก้าทำเนี่ย
โอ้
ใช้แคลเซียมทำ
ว้าว
เหรอ ใช่ไหมแต่มันก็ชื่ออะไรวะยี่มันเขียนว่าไม่รู้มันชื่ออะไรวะ มันชื่อแคลเซียมไฮดรอกไซด์ก็ต้องทำจากแคลเซียมดิ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ปูนสมัยโบราณนี่ไงเอาหินปูนหรือหินเปลือกหอยมาเผาได้ปูนดิบเอามาพรมน้ำนี่ไง ได้วิธีใช้ชีวิตร่อดแล้วทุกคน
นี <laughs> ถ้าเกิดมาในอารยธรรมล่มสลายก็ทุกคนก็ดูๆไว้นะครับ
มันจะรอดหรือวะไม่ใช่ Doctor Stone ยังไม่น่าจะรอดเลยจริง น่าจะกลายเป็น
<laughs>
stone อยู่
Doctor Stone กลายเป็น kidney stone
น้ำจากใบชาและเกลือโดยฟอกให้ทั่วทั้งใบ คล้ายกับการหมักไข่เค็มและไข่เค็มทำยังไงวะ
<laughs> ไม่รู้ผมทำอาหารไม่เป็นครับ
มันไม่น่าใช่อาหารที่ใครทำ
เดี๋ยวต้องสอนผม
ไข่เค็มทำอย่างไรผมจำได้ว่ามันหมักอะไรเค็มๆนะทุกคนบอกว้าวไม่รู้เลยไข่เค็มมันหมักของเค็ม
<laughs> หน้ากลายเป็นปิกาจู
<laughs> ไข่เค็มทำยังไงให้อร่อย และไม่เหมือนใคร สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
เทไข่เป็ดลงไปแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูพอกให้ทั่วทิ้งไว้5นาทีแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งทิ้งไว้อีก5นาทีเตรียมจานหนึ่งใบใส่เกลือลงไปนำไข่เป็ดมาคลุกเกลือให้ทั่วจากนั้นใส่กล่องถนอมอาหารปิดฝาให้แน่นปล่อยทิ้งไว้7วันแล้วมันก็จะกลายเป็นไข่เค็ม
เยี่ยมทีนี้เดิมทำไข่เค็มเป็นละ
มันน่าจะให้เปลือกไข่โดนในนี่ป่ะโดนน้ำส้มสายชูกัดแล้วมันก็จะขึ้นรูปเป็น ถ้าแช่ฉี่เด็กฉี่เด็กก็มีฤทธิ์เป็นกรดนะฉี่คน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
น่าจะให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เลยจริงๆมันไม่ได้เค็มจากเกลือวะ
<laughs>
<laughs> เรามีใครไม่ใส่เกลือแล้วรู้สึกว่ามันยังเค็มอยู่
โอ้ no
<laughs>
นี่ไงถ้าใช้สูตรต้นตำรับ
ฉี่เป็นด่าง
<laughs>
<laughs> แล้วไข่เค็มมันออกมาเป็นสีเดียวกับไข่เยี่ยวไข่เยี่ยวมาวะ แล้วคุณจะแยกออกได้ไงว่าอันไหนมันประเภทไหน
no เฮ้ยมันเป็นไข่เยี่ยวม้าที่เอาไปทำไข่เค็มอีกทีหรือเปล่าสมองโตอะซ้อนซ้อนในซ้อนอีกทีนึงอ่ะ
หากใครเบื่อไข่เค็มเปลือกสีขาวแบบเดิมอยากเพิ่มสีสัน
เอาไข่ไปใส่สีผสมอาหารเนี่ย
ไม่ น่าจะใช่มั้งเนี่ยเขาแค่แต่งเปลือกสี
อ่า
แต่งไปแต่รสชาติก็ยังคงเค็มไม่เหมือนเดิม
<laughs>
มันไทยยังติดกินเค็มมากๆอะ
ใช่
โอเคเราได้วิธีทำไข่เค็มแล้ว ถ้าไม่อาบน้ำไข่จะเค็มไหมครับไม่มันจะเปรี้ยวมันจะเป็นไข่เปรี้ยวดังนั้นอาบน้ำนะครับ ยิ่งเวลาไปงานข้างนอกเนี่ยต้องอาบน้ำมาเยอะเลยจริงๆต้องแบบเราต้องอาบน้ำเผื่อคนที่ไม่ได้อาบในงานเลยไม่งั้นคุณจะได้แบบ
รอ ใช่ต้อง
ไอ้เหี้ยมันคือแบบ มันคือมหากรรมที่แบบว่าถ้าสมมติว่าผมเป็นแบบ strong businessman ผมจะเดินหิ้วกล่องโรลออนไปขาย
สูดเข้าไปทีเดียวเหมือนซูเปอร์แมนตอนสูดคริปโตไนท์
<laughs>
ในแพทวีซุปอ่ะ
สัก วันหนึ่งประเทศเราต้องใส่หน้ากากแบบดิวิชั่นเพื่อที่จะกรองฟิลเตอร์กลิ่นในงาน เคยสงสัยว่าตอนแรกทำไมไข่เยี่ยวม้าถึงต้องเป็นสีชมพูตอนแรกเราก็คิดว่าทำเพื่อให้แยกออกว่ามันเป็นไข่หรือไข่เยี่ยวม้าแต่จริงๆสีมันเป็นกระบวนการหมัก เพื่อให้ความเป็นด่างซึมเข้ารูเล็กๆบนเปลือกไข่แล้วเกิดปฏิกิริยาเคมีจนด้านในไข่เปลี่ยนสภาพตัวเปลือกไข่ด้านนอกเองก็เริ่มมีรูพุนๆไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย
อ๋อ
ซึ่งหากเราล้างเอาขี้แกบที่หมักไว้ออกก็จะทำให้เสียค่าสมดุล
เฮีย
pH ดังนั้นเพื่อทำให้ไข่เยี่ยวม้าเก็บไว้ได้นานจึงต้องเอาสีมาทาทับไว้เพื่อช่วยรักษาค่า pH ให้คงที่ พระเจ้าช่วยมีสีอยู่บนไข่
<laughs> ถ้าเราทำกับไข่ ในทุกๆไข่มันจะได้ผลไหม
น่าจะได้นะแต่ว่ามันต้องแบบมันต้องต้านไม่ได้เปลือกไข่มันต้องแบบกันค่า pH ไม่ได้จนมันค่าข้างในมันเปลี่ยน จนมันซึมเข้าไป
อืม
จนมันออสโมซิสเข้าไปในเปลือกไข่
อ่า เชียร์ผมได้ยินคำว่าออสโมซิสนานมากตั้งแต่สมัยผมเรียนแล้วผมวางหนังสือไว้ใต้หมอนเพราะผมขี้เกียจอ่าน
แล้วมันก็ออสโมซิสเข้าไปในหัวคุณ จริงๆมันออสโมซิสเข้าไปในหมอน
<laughs> มา <laughs> no
จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคที่มีให้ตายไปในตัวในเวลา 30-45 วันแต่ถ้าใครจะเอาไปต้มก็ต้อง ผ่านความร้อนต้องเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะสุก สามารถทำน้ำยำแซ่บๆราดลงไป
อ๋อ ยำไข่เยี่ยวมา โอ้พระเจ้า
แถมใช้ใบกะเพรายัง
แค่คิดก็โซเดียมแล้ว
กลบกลิ่นแปลกๆกลิ่นแม่งแรงจริงเว้ยไข่เยี่ยวม้ากลิ่นแม่งแย่มากแบบกลิ่นแม่งแบบ ถ้าใครกินได้ก็คือแบบว่า ไปรบไปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้
<laughs> กินหนูในสนามเพาะโดยไม่เป็นไรกินสดเลย
ไปรบในหลุมเพาะแบบในฟอนต์ได้โดยที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่าสบายสบาย
เหมือนอยู่บ้าน เรื่องควรระวังนี่ไงเรื่องควรระวังคือปริมาณโซเดียมแล้วมึงเอาไปยำให้โซเดียมมันเพิ่มอีกทีหนึ่งอ่ะมึงกินไปฟองเดียววันหนึ่งไม่ต้องกินอะไรเพิ่มแล้ว
คนไทยไม่กลัวโซเดียมเยอะหรอกจริงๆ คนไทยไม่ต้องกลัวหรอกไอ้แบบว่าคนไทยเวลามันแบบจะถูกตั้งโรงงานนิวเคลียร์ในประเทศเนี้ยเอ้ยไม่ได้นะครับโรงงานนิวเคลียร์มีข้ออะไรโหแบบเลิกกินก๋วยเตี๋ยวมะระข้างทางกันยัง
ตรวจอีกทีเป็นโรคไต <laughs> ติดแล้ว
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวมะระข้างทางนี่มันติดแรดเยอะกว่าไอ้โรงยูเรเนียมแบบพลูโตเนียมแบบหรือยูเรเนียมที่มันแบบ waste แล้วแล้วจริงๆแบบตัวเขาเรียกนะตัวพวกพลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นพลังงานจัดมันจัดพลังงานสะอาดด้วยซ้ำ
จริงๆเอาคนไทยมาบดรวมกันนี่ได้โรงงานได้พลังงานแบบพลังงานสะอาดเลย
เอาโกรธคนไทยไปลอยอ่ะแล้วมันก็แบบเอาไปลอยอังคารนะแล้วปลาในบ่อก็กลายเป็นปลาในฟุกุชิมะไดจิแล้วก็ตาย
<laughs> no
<laughs> เวลาบรรพบุรุษรุ่นก่อนเราที่แม่งแบบอยู่ในประเทศไทยมาครบประมาณ70-80
no
ปีตายเอาไปเผาแล้วก็เอากระดูกแกไปลอยอังคาร แบบลอยอังคาร <laughs> ได้แม่น้ำเจ้าพระยาติดแรด
<laughs> คุณดูแชทดิก๋วยเตี๋ยวเรือที่ล้างเส้นในแม่น้ำก็แล้วพอสมควร โอ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัว
แบบเวลาคุณเอาไอ้เครื่องตรวจไอ้ไฮโดรเจนน่ะแล้วคุณแบบเอาไปจี่ในเขาเรียกไงนะเอาไปจี่ในน้ำทะเลบ้านเรามันจะแบบ ขึ้นเสียงมิเตอร์มันนะ
โอ้โน ไปหาอยู่นี่เอง
นี่ผมเอาไปจิ้มแบบไข่ที่ผมกินเข้าไปในปากนี่ <laughs> จริงๆคนไทยถ้าคุณเอาแสงว่าแสงไอ้ black light มาส่องตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงเลย <laughs>
โอ้ย
เพราะมันกินไข่เยี่ยวม้าเยอะเกินไปตอนนี้คนไทยตอนกลางคืน <laughs> คนไทยตอนกลางคืนเรืองแสงได้คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว เพราะ
อันนี้แม่งคือคนไทย
ว่า สเปกตรัมของแสงมันยังไม่ผ่านมาจากทะลุเมฆมากพอเว้ยคนไทยถ้าโดนแสงจันทร์เต็มที่จะไม่ใช่มนุษย์หมาป่าเว้ยจะกลายเป็นมนุษย์เรืองแสง
นอกจากแม่งจะเป็น I am Atomic แล้วแม่งยังสามารถเป็นด็อกเตอร์แมนฮัตตันได้ด้วย
เป็น fluorescent guy
<laughs>
มันเป็นรูปไอ้ด็อกเตอร์แมนฮัตตันที่มันเอานิ้วชี้แล้วก็แบบระเบิดทุกอย่างกลายเป็นแบบสสารแต่ว่าจริงๆมันเป็นแบบ แม่งเป็น <laughs> ปลาพลังไข่เลย คุณลองนึกภาพเลยไข่เยี่ยวม้ามันสามารถทำสีแบบนี้ได้อะแบบ
อ่า
สีของไข่เยี่ยวม้าที่มันเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ย ไข่เยี่ยวม้ามันสามารถมีแบบความสามารถในการมองทะลุได้อะ
<laughs> ถ้าเกิดมีตัวอ่อนอยู่ข้างในมันก็ตลกนะมันกลายเป็นอัมพันธ์ใน Jurassic Park
ดูดิน่ากลัวชิบหาย เนี่ยคุณดูนะคือมันขนาดที่แบบว่าไข่แบบคืออีกนิดนึงก็คือไข่เปลือกไข่มันมองทะลุได้แล้วอะแบบ
ใช่
นี่คือ
แม่งเป็นไอ้นี่แล้วมัน reflect จากอีกฝั่งแล้วอะ
มันกลายเป็นเยลลี่อ่ะคือหลายคนก็ชอบเพราะมันใน texture มันหนึบๆไปละแต่ว่า
อ่าใช่ใช่เท่าที่เคยกินมันอย่างนั้นจริง
แม่งแบบรสชาติแม่งคือแบบ <laughs> ไม่รู้อ่ะคุณลองเอาคนที่รอดจากเชอร์โนบิลมากินดูนะ <laughs> รสชาติมันเหมือนลิ้นของคุณตอนที่คุณไปดับเพลิงในเตาปฏิกรณ์แล้ว
โคตรเหี้ยแม่งกลายเป็นแม่งนอนโรงพยาบาลเลือดอาบอีกรอบอะ
จริงๆซีเซียมที่หายไปอาจจะตกไปอยู่ในหม้อไข่เยี่ยวม้า <laughs> ตกไปในแบบถังไข่เยี่ยวม้า
No ไอไข่แดงที่สีดำๆรสชาติเป็นไงมัน อธิบายไม่ถูกเลยรสชาติมันโคตรแปลกอะ
ไอ้ใครกินไข่เยี่ยวม้าลองมารีวิวเลยรสชาติตอนกินไข่ มันอร่อยดีครับพวกคุณทนกลิ่นมันได้ไงว่ากลิ่นมันระเหยขึ้นจมูกไปเลยเว้ย กลิ่นมันแบบ
เหม็นเหม็น
กลิ่นแม่งแบบโอ้ตอนผมโดนแก๊สน้ำตาผมยังไม่รู้สึกเหี้ยขนาดนี้
คุณไปโดนมาตอนไหนไปม็อบมาใช่ไหม
ผมโดนแก๊สน้ำตาสองที่ในชีวิตครั้งหนึ่งโดนโดยทหารอีกครั้งโดนโดยตำรวจ
ครบแล้ว สมแล้ว
เราถามแบบความสนใจคนไทยเลย
ไหน
ปรัชญาวาระแห่งชาติ ไข่เยี่ยวม้า ทำไมไม่มีม้าในสมการ
<laughs> ใบมาออกลูกเป็นไข่กันให้สัส
<laughs> ม้านี่มังกรของลูกเป็นตัวเป็นไข่
ไอ้เหี้ยเออว่ะเป็นมังกรเนี่ย
<laughs> ผมว่าผัดกะเพราไม่น่าแสบเพราะแกน้ำตา ไม่อะ
ไม่ผัดกะเพราเวลามันผัดอะผัดไฟแรงๆอะคุณแล้วใส่
อ๋อเอออาจจะใช่
แบบมัน
อาจจะใช่
แต่ผมไม่แสบตานะผัดกะเพราผมจามอย่างเดียว แต่ว่าเวลาเผาไอ้เนี่ยเผากระดาษเงินกระดาษทองอะผมไปนั่งร้องไห้อยู่อะ
ทำไมอะที่หนึ่งกงอ่ะ
ไฟเหี้ยแสบตาไอ้เหี้ยควันแม่งโคตรแสบตาแล้ว
กงเข้าตา กงเข้าตาไอ้เหี้ย เชี่ยไข่เยี่ยวม้าเจ็ดเออไข่เยี่ยวม้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเลย สีมันโคตรสี
Infinity Stone
สีเหมือน M&M ที่บ้านอะ
ไข่สีม่วงมันโคตรน่ากลัวเห็นแล้วนึกถึงไข่ธานอส
แต่ไข่เป็นเมนูที่หลากหลายมากเลยไหม แบบ ไข่มันสามารถทำได้ทุกเมนู
ใช่
เมนูพิสดาร
แต่เมนูที่ผมกินแม่งก็มีแต่ไข่เจียว
ไข่ยังเป็นหนึ่งในสุดยอดที่แบบว่าคนแม่งแบบเอาไปมิ้วจนแบบว่าทุกเมนูมั้ง แบบ ผมเจอแต่กระปุกรวมไข่ที่เขาทำไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นไข่ดาวหลาย skin อันนี้
โอ้พระเจ้า
อันนี้เป็นเออเขาเรียกนะเป็นไข่สันโดษ isolationism
ไข่แดง
เป็น
ไข่แดง social anxiety ทำไมถึงมีไข่แดงว่าไข่ขาว
เป็นไข่แดงปิดประเทศ ไข่ดาว
ไข่แม่งลุกขึ้นมาเป็นส้มเลย
มันเขียนว่า I can relate เหรอ มันถึง relate กับไอ้นี่ได้วะ เหี้ยอะไรเนี่ย โดนัทไข่อะ ไข่แตกจริง แตกในด้วย ฝึกไว้นะทุกคนเราต้องมีเมนูไข่ของตัวเองเราจะไม่มีทางเป็นคนแบบเราไม่มีทางเป็นคนพิเศษเลยค่ะถ้าเรายังไม่มีเมนูไข่ประจำตัวแบบถ้าคุณจะเข้าฮอกวอตส์เนี่ยไข่ประจำตัวของคุณคืออะไร
โนไม่เอาไม่เอาไอ้ขวาล่างด้วยเหี้ยแต่ละอันมันโคตรน่ากลัว โอ้ย ไข่เหี้ยอะไรเนี่ย ไข่กินแลนเทิร์นเลยสัส
ไข่ skin ฮาโลวีนคุณลองนึกภาพเลยไหมมันแบบมันโดนเขาเรียกอะไรนะโดนการทำให้แบบค่า pH แม่งแบบทำให้ตัวไข่แม่งสามารถที่จะแบบ อากอนี่
แม่งกลายเป็นไข่จากนรก
ไม่เป็นไข่ที่แบบว่าแบบมันเป็นไข่ที่แบบผมดูข้างนอกผมรู้สึกว่ามันกำลังกรีดร้องขอความช่วยเหลืออยู่ คุณลองดูนะเว้ยว่ามันโดนทำให้เป็นแบบอะไรนะ ปฏิสนธินอกไข่จนแม่งกลายเป็นแบบอย่างเงี้ยแบบแม่งมีลาย snowflake เกาะอยู่ข้างบนได้ยังไงไม่รู้แบบ
แม่งโคตรน่ากลัวแม่งเหมือนโดนฟ้าผ่า
แม่ง มีสัญลักษณ์ของโซแลอยู่ตรงแบบอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบไข่แม่งกำลังแบบโดนกระสุน1 มิลลิเมตรยิง แม่งกำลังจะระเบิดนะคุณ แล้วแบบ
โน
สิ่งเดียวที่กันแม่งจากการระเบิดไปแม่งคือเปลือกไข่เปลือกไข่แม่งกำลังกันจากซูเปอร์โนวาระเบิด ไข่เยี่ยวม้าทำจากฉี่ของม้าจริงหรือไม่ มันชื่อว่าจริงชื่อมันมาจากไข่เยี่ยวม้าสันนิษฐานเกิดจากคำว่าพ้องเสียงจากคำว่า เหี้ยเหมา
เฉ่ยเหมา เฉ่ยเมา
เหี่ยวเมากลายเป็นเยี่ยวม้าอย่างเงี้ย
ใช่ไข่เหี่ยวเหมาไข่เหี่ยวเหมา
ก็ได้หรอ ไข่แปลว่าไข่หอขี้เถ้า ไข่เยี่ยวม้าเกิดจากปฏิกิริยาของกำมะถันที่อยู่ในโปรตีนที่อยู่ในไข่จนกลายเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์และแอมโมเนียทำให้กลิ่นคล้ายๆฉี่
อ๋อก็เลยได้ชื่อว่าไข่เยี่ยวม้า
ทำจากเยี่ยวของคนที่ชื่อว่าม้าม้าไหนครับ ม้าคนนั้นหรือเปล่า
ตระกูล ม้าเฉียว
ม้าอ่อน
<laughs> โน
ในสมัยก่อนไข่เยี่ยวม้าทำด้วยขี้เถ้า แล้วปัจจุบันล่ะ
อ๋อแช่ขี้เถ้าเลยปัจจุบันเป็นปูนไหม
แช่สารทำละลายทำให้ใช้เวลาน้อยกว่า
อ๋อ อ๋อโอเค
ทาด้วยปูนแดงทำให้เปลือกไข่มีสีชมพูซึ่งพอกไว้เพื่อปิดโพรงอากาศจากเปลือกไข่แต่แอบใช้สารตะกั่วออกไซด์หรือซัลไฟด์พอกหรือแช่เพื่อให้เป็นไข่เยี่ยวม้าเร็วขึ้นและเซ็ตตัวได้นานแต่สารตะกั่วเป็นอันตรายต่อร่างกายกินมากๆคุณกลายเป็นใน Terminator 2นะเว้ยสารตะกั่ว
โนกลายเป็นไอ้เฮียที 1,000
กลายเป็นตัวละครที่แบบเหลวมาในน้ำได้แบบต้มแดกอะ
โน
<laughs> How to แปลงร่างเป็นสารประหลอด
เป็นอมตะนะเว้ย
มันอาจจะเป็นผลลัพธ์จากการที่คุณเสกเหล็กไหลเข้าตัวนานๆเหมือนในวัดไทยก็ได้จริงๆเขาอาจจะอยากเป็น Terminator ดูไลฟ์นี้จบไข่แข็งแน่นอนครับบอกเลย แต่ต้องเลือกว่าจะเป็นไข่ด่างหรือจะเป็นไข่เป็นกรด
และนั่นก็คือเรื่องราวของไข่ ที่แม้จะไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ แต่ก็อาจจะ fuck someone life ได้เหมือนกันหากปรุงไม่ดี และสำหรับพวกคุณตัวกินไข่ที่ยังอยู่ถึงท้ายคลิป หากอยากได้ชีวิตที่ปลอดภัยมั่นคง ไม่โดนฟักจากสิ่งใด เชิญร่วมติดตามเพราะมันฟรี และสมัครสมาชิกเพราะมันไม่ฟรี เพื่อได้รับการคุ้มครองโดยเหล่าแมวน้ำในไร่เจ้าของฟาร์มไข่ และมีเจ้ากรมเหล่านี้คอยดูแลไม่ให้ไข่หน้าไหนเข้ามาฟักหน้าคุณแต่อย่างใด สำหรับวันนี้ขอให้บริโภคไข่ดิบและไข่เยี่ยวม้าอย่างปลอดภัย สวัสดีครับ